ใครกันแน่คือเพื่อนสมัยเด็กที่ทำให้คำทำนายเด็กเล่น กลายเป็นโศกนาฏกรรมไวรัสล้างโลก สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Must Z จะมาสปอยหนังภาคจบของภาพยนตร์เรื่อง 20th Century Boys ภาค 3 ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูภาค 1 และ 2 ผมได้ให้ลิงก์เอาไว้ในช่อง description ด้านล่างแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปฟังสปอยหนัง ก็อยากจะฝากเพื่อนๆให้กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ปี 2017 เพื่อนศักราชที่ 3 นักวาดการ์ตูนและโอโจได้ปีนกำแพงหลบหนีออกมาจากคุกเข้ามาในโตเกียว โอโจได้บอกให้นักวาดหนีไป ส่วนตัวเขาจะล่อตำรวจไปอีกทางหนึ่ง ได้มีเด็กนักเรียนแอบช่วยเขาให้เข้ามาหลบภายในบ้าน เพราะพ่อกับแม่ของเด็กๆนั้นได้โดนหน่วยพิทักษ์โลกจับตัวไป เนื่องจากพ่อกับแม่สงสัยว่าเพื่อนนั้นดูไม่ชอบมาพากล เด็กหญิงได้ถามว่าโอโจมาจากอีกฟากหนึ่งของกำแพงใช่ไหม เขาจึงตอบว่าใช่ เพราะหลังจากที่ไวรัสระบาดก็ได้มีการสร้างกำแพงสูงรอบกรุงโตเกียว โดยอีกฟากของกำแพงนั้นได้มีการต่อสู้แย่งชิงวัคซีนเกือบทุกวัน และเขาถูกเพื่อนจับตัวไปขังไว้นอกกำแพงนั้นเรียนหญิงจึงบอกว่าเธอตัดสินใจเข้าร่วมขบวนการเกนจิ ซึ่งเป็นองค์กรลับที่ช่วยเหลือขบฏทางการเมือง โอโจฟังดูก็รู้ว่าเป็นขบวนการที่ถูกก่อตั้งโดยโยชิซึเนะ นักเรียนหญิงยังบอกอีกว่าเพื่อนจะมาปราศัยออกทีวีทุกช่องทุกวันตอนเย็น ฟังดูคุ้นๆนะเนี่ย และบอกว่าโลกจะถึงการสูญสิ้นตอนเที่ยงวันที่ 20 สิงหาคม โดยมนุษย์ต่างดาวจะบุกและไวรัสจะทำลายล้างโลก แต่ถ้าเชื่อเพื่อนพวกคุณจะรอด เด็กหญิงได้บอกให้น้องปิดทีวี เนื่องจากการเปิดทีวีหลังรายการเพื่อนเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เนื่องจากในช่วงหลังการห้ามออกอากาศนั้น จะมีสัญญาณลึกลับถ่ายทอดมา ซึ่งเป็นสารจากราชินีน้ำแข็ง กระบวนการต่อต้านเพื่อนที่หัวรุนแรงกว่าขบวนการเกนจิ เวลาต่อมาโอโจก็ได้มาที่ลานโบว์ลิ่ง ปรากฏว่าที่นี่สร้างขึ้นบนพื้นที่ที่เคยเป็นฐานทัพลับของเขาในตอนเด็ก และในเวลานี้มันได้กลายเป็นฐานลับในการชุมนุมของคนที่ต่อต้านเพื่อนอีกครั้ง เขาถามพระเจ้าเจ้าของสถานที่ซึ่งเป็นหัวหน้าคนเร่ร่อนว่าราชินีน้ำแข็งคือคันนะใช่ไหม บาทหลวงพยักหน้า โอโจไม่อยากจะเชื่อว่าคันนะผู้เคยประสานรอยร้าวของมาเฟียไทยจีนในอดีต จะกลายเป็นคนปลุกระดมสร้างความรุนแรงซะเอง เขาจึงจะไปตามหาคันนะ บาทหลวงบอกว่าตอนนี้มีแต่โยชิซึเนะที่ทำให้คันนะหยุดได้ แต่โอโจกลับแย้งว่าจะให้โยชิซึเนะเจอกับคันนะไม่ได้ เพราะเขาสงสัยว่าโยชิซึเนะนั่นแหละที่แท้จริงแล้วอาจจะเป็นเพื่อน ด้านโยชิซึเนะเขามาหายูคิจิเพื่อถามหาคันนะ เนื่องจากเขาเคยทะเลาะกับคันนะทำให้ตอนนี้เธอไม่ยอมฟังเขาแล้ว ยูคิจิบอกให้โยชิซึเนะเรียกรวมขบวนการเกนจิเพื่อบุกพรรคพลังเพื่อน เพราะตอนนี้เพื่อนยึดโลกได้แล้ว ต่อไปจะทำลายมนุษยชาติ แต่ถ้าหยุดยั้งเพื่อนได้ คันนะก็ไม่ต้องมาทำอะไรรุนแรงแบบนี้ โยชิซึเนะกลับบอกว่าเขายอมแพ้แล้ว แล้วถามยูคิจิว่าเคยใส่หน้ากากเดินไปไหนมาไหนไหม เขาเคยใส่พร้อมกับติดเข็มกลัดอวกาศ แต่กลับโดนคนเข้าใจผิดและลุมทำร้าย นั่นทำให้เขาเข้าใจเพื่อนว่าเพื่อนรู้สึกยังไง ตัดภาพมาที่มารุโอะเขามากินราเมงกับนักร้องประจำชาติที่เขามาเป็นผู้จัดการให้ ปรากฏว่านักร้องคนนี้เคยเป็นเพื่อนร่วมวงดนตรีกับเคนจิ จากนั้นสายสืบที่มารุโอะจ้างให้ไปสืบหาตัวคิริโกะพี่สาวของเคนจิก็ได้เข้ามาแจ้งว่าตอนนี้พบตัวคิริโกะแล้ว เธออยู่กับชาวบ้านใกล้ๆนี้ มารุโอะจึงได้เดินทางไปหาเธอ คิริโกะตอนนี้อาศัยอยู่กับเคโรยอน เพื่อนสมัยเด็กของมารุโอะอีกคนหนึ่งที่ยังไม่เคยปรากฏตัวออกมาเลยนั่นเอง เคโรยอนได้พามารุโอะมาหาคิริโกะ พวกเขาได้สวมชุดป้องกันเชื้อ เพราะตอนนี้คิริโกะกำลังศึกษาไวรัสตัวใหม่ที่ยามาเนะสร้างขึ้น เธอได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ทดลองไวรัสตัวใหม่นั้นกับตนเอง นี่เป็นการเดิมพันด้วยชีวิตของเธอ เพราะถ้าเธอตายเพื่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะ แต่ถ้าเธอรอด นั่นแปลว่าวัคซีนได้ผล และมนุษยชาติจะเป็นฝ่ายชนะ โดยเชื้อนี้มีเวลาฟักตัว 12 ชั่วโมง คิริโกะที่สลึมสลือเพราะติดเชื้อได้เริ่มคิดถึงภาพในอดีต ในปี 1997 คิริโกะเพิ่งคลอดคันนะ สามีของเธอได้เข้ามาเยี่ยมเธอ แล้วก็ขอตัวออกไปเพื่อทำกิจกรรมกลุ่ม คิริโกะได้แอบตามมาดูซึ่งนั่นทำให้เธอรู้ว่าสามีของเธอก็คือเพื่อน เพราะว่าเธอจำนาฬิกาของเขาได้ เพื่อปกป้องคันนะและหยุดยั้งแผนการของเพื่อน เธอจึงได้เอาคันนะมาฝากให้เคนจิเลี้ยง คิริโกะรู้สึกผิดเสมอมาที่เธอเป็นต้นเหตุทำให้คนจำนวนมากต้องตาย ในปี 2003 เธอจึงได้เอาข้อมูลของไวรัสจากยามาเนะและหนีจากเพื่อนไปอยู่อเมริกา จนกระทั่งปี 2015 เธอสร้างวัคซีนได้สำเร็จ แต่เพื่อนก็ได้มาขัดขวางและเผาโรงงานเภสัชกรรมนั้น ซึ่งตอนนั้นเองเป็นช่วงที่เคโรยอนได้มาช่วยเธอไว้ เมื่อเวลาผ่านไป อาการของคิริโกะก็ย่ำแย่ลงเรื่อยๆ เธอบอกว่าผลข้างเคียงของวัคซีนนี้รุนแรงมาก แต่ในท้ายที่สุดเมื่อผ่านไป 12 ชั่วโมงแล้ว เธอก็รอดชีวิต นั่นแสดงว่าวัคซีนได้ผล มารุโอะถามว่าเพื่อนคือใคร แต่คิริโกะบอกว่าเขาบอกว่าตัวเองชื่อมาซาโตะอิเคงามิ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่านั่นเป็นชื่อจริงหรือเปล่า โอโจได้บุกเข้ามาหาคันนะ ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มราชินีน้ำแข็ง คันนะบอกว่าที่เธอต้องตอบโต้ด้วยความรุนแรงนั้นก็เพราะในปี 2015 มนุษย์ต้องตายด้วยไวรัสแพร่ระบาดของเพื่อน รวมถึงคนที่แก๊งมาเฟียไทยที่เคยปกป้องเธอ เธอได้วัคซีนมาหลอดหนึ่ง แต่มาเฟียไทยก็บอกว่าพวกเขาก็ปล้นวัคซีนมาได้หลายหลอดเช่นกัน และบอกให้ทุกคนฉีดวัคซีนพร้อมกัน ทว่าวัคซีนที่คนอื่นฉีดนั้นเป็นของปลอม มีเพียงคันนะที่ได้ฉีดวัคซีนจริง ทำให้เธอเป็นคนเดียวที่รอดมาได้ จากนั้นผู้คนที่สูญเสียคนที่ตนรักต่างก็มาหาเธอ พวกเขามีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือทำลายเพื่อน แต่เพื่อนก็ฆ่าพวกเขาตายหมด เธอจึงคิดจะระดมพลทั้งหมดเข้าสู้เสี่ยงตาย โอโจบอกว่าการเอาชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปเสี่ยงไม่ใช่สิ่งที่คนที่เธอรักต้องการแน่ และบอกให้เธอยกเลิกแผนการ อย่างที่เคนจิเคยบอกเอาไว้ หากคิดว่าอยู่ในอันตรายจงหนีซะ คันนะกับเถียงว่าเคนจิตายแล้ว แต่โอโจเชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แล้วโอโจก็ไปขอวิทยุมาเปิด จากนั้นเพลงที่เคนจิร้องก็ดังขึ้น แถมยังมีเนื้อเพลงท่อนใหม่ที่คันนะไม่เคยได้ยิน นั่นจึงเป็นข้อพิสูจน์ว่าเคนจิยังไม่ตาย ตัดภาพมาที่เคนจิ เขาอยู่นอกกำแพงเมืองโตเกียว ซึ่งเมืองที่เขาอยู่นั้นเต็มไปด้วยคนที่กลับเข้าเมืองไม่ทัน ซึ่งถ้าไม่มีใบอนุญาตก็เข้าไปไม่ได้ ใน2 ปีที่ผ่านมานั้นมีคนผ่านไปได้เพียงคนเดียว ส่วนคนที่เหลือนั้นถูกยามยิงตายหมด เคนจิเลยถามว่าคนที่เข้าไปได้นั้นเขาเข้าไปยังไง ตำรวจเลยกระซิบบอกเขา เนื่องจากตำรวจคนนั้นคือโชโนะเพื่อนของคันนะ ซึ่งเขาจำได้ว่าเคนจินั้นเป็นน้าของคันนะ เคนจิเลยได้ไปให้นักเขียนการ์ตูนปลอมใบอนุญาตให้เหมือนที่เคยมีคนทำ ทำให้เคนจิและคนอื่นๆสามารถผ่านกำแพงเข้ามาได้หมด เมื่อผ่านกำแพงเข้ามาได้ เคนจิก็ได้เดินขึ้นมาที่ป้อมยามของกำแพง และได้พบกับมันโจเมะ มันโจเมะบอกว่าเขาเป็นคนบอกให้ยามอนุญาตให้เคนจิเข้ามาได้เอง ไม่เช่นนั้นบัตรผ่านปลอมพวกนั้นจะได้ผลได้ยังไง แล้วก็เล่าต่อว่าในปี 1971 นั้น เขาเป็นเพียงคนเร่ขายของและแสดงมายากล ที่นั่นเขาได้พบกับเพื่อน และเพื่อนถามเขาว่ามีเชือกที่แขวนคอแล้วไม่ตายไหม ถ้ามีเพื่อนก็จะสามารถกลายเป็นพระเจ้าได้ ซึ่งตอนนั้นเพื่อนก็ได้ใช้เชือกนั้นในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ จนกลายเป็นที่มาของตำนานผีห้องวิทย์ที่พวกเคนจิกลัวกัน แล้วในปี 1981 เพื่อนก็ได้มาหามันโจเมะอีกครั้ง เพื่อให้เขาช่วยจัดฉากการสร้างปาฏิหาริย์ลอยตัวในการทำกิจกรรมกลุ่ม จนเรียกศรัทธาและมีคนมาเข้าลัทธิของเขาเพิ่มมากขึ้น ในปี 1994 เพื่อนต้องการคิริโกะมาเป็นแฟน จึงได้ให้มันโจเมะไปผลักชายที่เข้ามาติดพันคิริโกะจนโดนรถไฟชน ในปี 2000 เพื่อนได้ลักพาตัวศาสตราจารย์ชิกิชิมะ เพื่อให้สร้างหุ่นยนต์ให้เพื่อใช้แพร่ไวรัส จากนั้นในปี 2015 ที่ชินจูกุ เพื่อนจัดฉากให้ยามาเนะยิงเขา เพื่อให้มีงานศพอันยิ่งใหญ่ และขณะที่ทั้งโลกเฝ้าดูงานศพ เขาก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ต่อมาเขาได้แพร่เชื้อไวรัสที่ร้ายแรงยิ่งกว่าเดิมฆ่าคนไป 2,000 ล้านคน จากนั้นก็จัดฉากขึ้นว่าผลิตวัคซีนมาช่วยผู้คน และก็ก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีโลก แต่เพื่อนไม่ชอบที่มันโจเมะรู้มากเกินไป เขาจึงได้ถูกสั่งย้ายมาอยู่ที่ชายแดน และที่เขาเล่าทั้งหมดนี้ให้ฟัง ก็เพื่อเป็นข้อมูลให้เคนจิไปเอาคืนเพื่อน เคนจิจึงสวนกลับไปว่ามันโจเมะนะเอาแต่โทษเพื่อน มันโจเมะเองนั่นแหละที่ยินยอมทำเรื่องเลวร้ายมาตลอด เคนจิเล่าว่าหลังปี 2000 เขาถูกระเบิดจนสูญเสียความทรงจำ แต่ในปี 2015 เมื่อเคนจิได้ยินข่าวว่าผู้คนทั่วโลกพากันล้มตายเพราะไวรัสอีกครั้ง ทำให้เคนจิได้รับความทรงจำกลับคืนมา เขาตัดสินใจที่จะกลับมาสู้ ในปี 2017 เคนจิได้เอาเทปที่อัดเพลงของตัวเอง กูตะลาลา ซื่อตะลาลา มาให้สถานีวิทยุเปิดเพื่อสร้างความหวังให้ผู้คน และตอนนี้เขาไม่ได้กลับมาเพื่อแก้แค้น แต่มาเพื่อช่วยมนุษยชาติ จากนั้นเคนจิก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหาคันนะฐานที่มั่นขบวนการราชินีน้ำแข็ง คันนะตัดสินใจยกเลิกปฏิบัติการพลีชีพ แต่ในเวลานั้นหน่วยพิทักษ์โลกก็บุกเข้ามา คันนะจึงติดระเบิดไว้ตามตัวและขู่ว่าถ้าไม่ปล่อยเพื่อนของเธอก็จะจุดระเบิดให้ตายกันไปทั้งหมด ทำให้หน่วยพิทักษ์โลกตัดสินใจจับมาแค่เธอและโอโจ จากนั้นโอโจก็ถูกนำไปขังไว้ที่ใต้ดินส่วนคันนะถูกส่งตัวไปพบเพื่อนระหว่างทางเสนาธิการใหญ่ก็ได้มาหาคันนะและแอบใส่ปืนไว้ในเสื้อของเธอเมื่อยูคิจิรู้ข่าวของคันนะก็รีบไปหาโยชิซึเนะเพื่อพากันไปช่วยเธอโยชิซึเนะบอกทางให้ยูคิจิไปถึงลานจอดรถใต้หอคอยเพื่อนส่วนเขานั้นจะไปตัดไฟที่ใจกลางหอคอยให้ยูคิจิรอจนไฟดับแล้วค่อยหนีโอโจที่กำลังถูกพาตัวไปชั้นใต้ดินถูกหนึ่งในคู่แฝดนรกซึ่งตอนนี้มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเทคโนโลยีมาพาตัวไปจากพวกทหาร เมื่อเจอเพื่อนเพื่อนได้บอกคันนะว่ามนุษยชาติกำลังจะสูญสิ้นแต่คันนะบอกว่าเพื่อนไม่ได้มีอำนาจวิเศษในการทำนายอนาคตอะไรเลยแต่การร้องเพลงเพื่อให้กำลังใจผู้คนต่างหากที่คืออำนาจวิเศษจากนั้นเธอก็ได้ยกปืนขึ้นจ่อเพื่อนเพราะต้องการจะหยุดยั้งเขาไม่ให้ปล่อยไวรัสล้างโลกเมื่อยูคิจิมาถึงหอคอยเพื่อนเธอก็ได้บอกให้โอโจเชื่อใจแฝดนรกเพราะตอนนี้พวกเขาสำนึกผิดและมาร่วมมือกับขบวนการปลดแอกแล้วแฝดนรกได้พาโอโจและยูคิจิมาดูหุ่นยนต์หลั่งเลือดรุ่นอัปเกรดที่จะใช้ปล่อยไวรัสและจานบินที่ถูกสร้างมาเพื่อให้คำทำนายว่ามนุษย์ต่างดาวจะทำลายล้างโลกนั้นเป็นจริงจากนั้นไฟก็ดับแสดงว่าโยชิซึเนะทำสำเร็จแฝดนรกได้บอกให้ทุกคนหนีแต่ยูคิจิบอกว่าเธอจะไปช่วยคันนะก่อนคันนะที่กำลังจ่อปืนใส่เพื่อนและพาเขาลงลิฟต์ของตึกมาเธอถามเขาว่าทำไมต้องฆ่าคนเพื่อนบอกว่าตอนมนุษย์ใกล้ตายทุกคนจะรักกันไม่รังแกกันและตอนนี้มีมนุษย์มากเกินไปจนต้องกำจัดทิ้งถึงเขาจะไม่ทำก็ต้องมีคนทำอยู่ดีเขาเลยจะขอเป็นตัวแทนทำเองและเมื่อลิฟต์ถึงพื้นและประตูลิฟต์เปิดออกเสนาธิการใหญ่ก็ได้มารออยู่แล้วพร้อมทั้งเฉลยว่าปืนนั้นไม่มีลูกหรอกนั่นทำให้คันนะรู้ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแผนการของเพื่อนที่เธอเดินตามเกมของเขาโดยไม่รู้ตัวเพื่อนได้บอกให้ปล่อยคันนะไปซะเพราะเขาวางแผนให้เธอมีบทบาทในฐานะหลานสาวของเคนจิผู้ก่อการร้ายในวันล้างโลกที่โรงงานชิกิชิมะแฝดนรกได้พาโอโจมาหาอาจารย์ชิกิชิมะอาจารย์บอกว่าสาเหตุที่เขาเข้าร่วมกับเพื่อนก็เพื่อช่วยลูกสาวแต่ตอนนี้ลูกสาวของเขาโดนฆ่าตายไปแล้วเขาจึงไม่อยากทำอีกต่อไปแล้วเล่าต่อว่าหุ่นยนต์รุ่นใหม่จะไม่ใช่ตัวพ่นไวรัสแต่จานบินจะเป็นตัวพ่นเองส่วนหุ่นยนต์นั้นจะมีระเบิดนิวตรอนที่ร้ายแรงกว่าคืนหลั่งเลือด50เท่าระเบิดจะสั่งงานด้วยรีโมทคอนโทรลในมือของเพื่อนซึ่งนี่ก็คือแผนการในวันที่ 20 สิงหาคมโดยจานบินจะพ่นไวรัสทั่วโตเกียวตามคำทำนายว่าเอเลี่ยนบุกโลกจากนั้นก็แพร่กระจายต่อไปทั่วโลกแล้วเพื่อนก็จะปกครองมนุษย์ที่เหลืออยู่แต่เหล่าฮีโร่นั้นจะหยุดเพื่อนด้วยมิสไซล์พลังทำลายล้างสูงที่พัฒนาไว้อย่างลับๆซึ่งเอาไว้ยิงจานบินให้ตกโดยอาจารย์ชิกิชิมะและจะให้โอโจเป็นคนใช้งานมันเพื่อนได้คิดย้อนไปในวัยเด็กเขาได้บอกกับเพื่อนร่วมชั้นว่าจะไปงานเอ็กซ์โปและบอกว่างานนี้ยิ่งใหญ่มากนั่นทำให้เพื่อนๆต่างอิจฉาเขาและเขาก็กลายเป็นจุดสนใจแต่ความจริงแล้วเพื่อนแค่โม้เขาไม่ได้มีญาติที่จะพาเขาไปงานอย่างที่อ้างและเขาก็ได้ขอยืมหน้ากากของซาดาคิโยะมาเพื่อหลอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในเมืองในช่วงปิดเทอมแต่พอเขาใส่หน้ากากนั้นกลับโดนรุมทำร้ายโดยเด็กอื่นโดยคิดว่าเขาเป็นซาดาคิโยะเพื่อนจึงได้เกิดปมในใจ และอยากให้ทุกคนบนโลกนี้ตายไปให้หมดเมื่อคิดถึงเหตุการณ์นี้เขาก็ได้มาถึงจุดที่จิตใจพังทลายลงเขาได้ถ่ายทอดสัญญาณออกไปแล้วสารภาพว่าเขาคือตัวการในการปล่อยไวรัสในปี 2000 และ 2015 และเขาจะปล่อยไวรัสทำลายผู้คนอีกครั้งทางด้านดีเจได้มีชายลึกลับมาหาเขาที่แท้ดีเจคนนี้ก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กของเคนจิพอเขาได้ฟังเพลงที่เคนจิอัดและส่งมาที่สถานีของเขาก็ทำให้เขาคิดถึงเพื่อนในวัยเด็กเขาจึงได้เปิดเพลงนี้ในคลื่นของเขาจนทำให้มันกลายเป็นเพลงฮิตที่ช่วยให้ผู้คนก้าวผ่านคืนวันอันโหดร้ายไปได้ส่วนชายลึกลับนั้นเขาคือหมายเลข 13 ซึ่งเป็นหนึ่งในศิษย์ลัทธิเพื่อนรุ่นแรกๆที่เชื่อเพื่อนอย่างถวายหัวจนยอมฆ่าคนให้แต่ตอนนี้เขาตาสว่างแล้วและตัดสินใจที่จะขับเฮลิคอปเตอร์ไปโตเกียวเพื่อหยุดยั้งเพื่อนดีเจจึงได้ขอไปด้วยณฐานทัพลับลานโบลิ่งคณะได้เรียกระดมลูกน้องมารวมตัวกันแต่เป้าหมายภารกิจครั้งนี้ไม่ใช่การบุกฆ่าเพื่อนแต่เป็นการช่วยชีวิตผู้คนแทนเนื่องจากตอนนี้ทั้งเพื่อนเองก็ยังไม่มีวัคซีนดังนั้นเขาจะยังไม่ปล่อยไวรัสในสถานที่ที่เขาให้ความสำคัญนั่นก็คืองานเอ็กซ์โปเป็นแน่ดังนั้นในวันที่ 20 สิงหาคมให้ทุกคนพาชาวเมืองไปรวมตัวกันที่งานนั้นโดยจะใช้การจัดคอนเสิร์ตและมีการโฆษณาว่าเจ้าของเพลงฮิตกูตาลาลาจะมาแสดงด้วยตัวเองเพื่อปลุกระดมให้ผู้คนมารวมตัวกันให้มากที่สุดเมื่อถึงวันที่ 20 สิงหาคมได้มีคนจำนวนมากมาที่งานคอนเสิร์ตที่คันนะจัดขึ้นมารุโอะได้ขนวัคซีนที่คิริโกะคิดค้นสำเร็จขึ้นรถมาตั้งซุ้มฉีดวัคซีนที่หน้างานส่วนเพื่อนก็ได้กดรีโมทเดินเครื่องจานบินทั้งสองลำออกมาจานบินได้ออกมาพ่นหมอกไวรัสสาวกลัทธิเพื่อนและคนที่ไม่ยอมมางานเอ็กซ์โปต่างโดนไวรัสจนเสียชีวิตจากนั้นเพื่อนก็กดรีโมทบังคับหุ่นยนต์รุ่นอัปเกรดออกมามุ่งหน้าไปยังชินจูกุ ทางด้านยูคิจิและขบวนการเกนจิพวกเขาได้บุกเข้ามาที่หอคอยเพื่อนและพูดหว่านล้อมให้ลูกน้องของเพื่อนเปลี่ยนใจมาเข้าข้างเธอจากนั้นยูคิจิก็มาหาเสนาธิการใหญ่พวกเธอได้ต่อสู้กันแต่โยชิซึเนะที่เข้ามาพร้อมกันนั้นกลับหายตัวไปอย่างลึกลับตัดภาพมาที่โอโจเขาได้ใช้ปืนที่ได้มาจากแฝดนรกเล็งยิงจานบินไปได้สำเร็จหนึ่งลำทว่าควันจากการระเบิดของจานบินลำแรกกลับบดบังเขาจนยิงจานบินอีกลำไม่ไหวแต่หมายเลข 13 ก็ได้ขับฮอพุ่งเข้าชนจานบินนั้นจนมันระเบิดไป เพื่อหยุดยั้งหุ่นยนต์เคนจิที่อยู่นอกเมืองได้ขับมอเตอร์ไซค์ตามมันไปและพยายามปีนขึ้นไปในตัวหุ่นเมื่อเข้าไปในห้องควบคุมได้สำเร็จเขาก็ค้นพบคนที่ใส่หน้ากากเพื่อนแต่ชายคนนั้นกลับสลบอยู่เคนจิเลยมาที่แผงควบคุมแต่กลับไม่มีปุ่มหยุดเขาจึงคิดได้ว่าถ้าไม่สามารถสั่งให้มันหยุดได้ก็ทำให้มันล้มลงซะเลยโดยอาศัยเคล็ดยูโดที่ยูคิจิเคยใช้ล้มคู่แฝดนรกในสมัยเด็กนั่นก็คือการทำให้สิ่งที่มีรูปร่างใหญ่กว่าเสียสมดุลโดยโอโจได้ขับรถมาช่วยชนที่เท้าของหุ่นยนต์จนมันล้มลงได้สำเร็จจากนั้นคนที่ใส่หน้ากากเพื่อนก็ออกมาจากหุ่นยนต์โอโจกระชากหน้ากากของมันออกแล้วก็พบว่าเป็นโยชิซึเนะแต่โยชิซึเนะกลับรีบปฏิเสธแล้วบอกเขาว่า เขาพยายามที่จะมาหยุดหุ่นยนต์ แต่กลับถูกวางยาแล้วพอตื่นขึ้นมาก็อยู่ในชุดของเพื่อนแล้ว เคนจิเดินออกมาจากหุ่นยนต์แล้วบอกโอโจว่าโยชิซึเนะไม่ใช่เพื่อน จากนั้นเพื่อนตัวจริงก็ปรากฏตัวออกมาพร้อมรีโมทบังคับหุ่นยนต์ เขาถอดหน้ากากออกแล้วปรากฏว่าเป็นใบหน้าของฟุกุเบะสร้างความตกใจให้กับทุกๆคนเนื่องจากฟุกุเบะนั้นตกตึกตายในวันสิ้นปีหลังเลือดปี 2000 ไปแล้ว แต่ความเป็นจริง คืนนั้นฟุกุเบะได้โหนสลิงลงมาจากตึก ส่วนคนที่ยืนต่อหน้าเคนจิที่ห้องบังคับการหุ่นยนต์นั้น เป็นภาพฉาย3มิติเท่านั้นเอง แต่เคนจิกลับบอกให้เพื่อนเลิกสวมรอยเป็นฟุกุเบะ จากนั้นเคนจิกลับเอ่ยคำขอโทษและคุกเข่าให้เพื่อน เมื่อเพื่อนได้ยินก็เหมือนเขาจะเสียสติ และบังคับให้หุ่นยนต์ลุกขึ้น แต่ทันใดนั้น เสียงปืนก็ดังขึ้น มันโจเมะได้โผล่ออกมาและยิงเพื่อนจนเสียชีวิต แต่หุ่นยนต์ที่เสียการควบคุม ก็ได้ล้มลงทับลุงมันโจเมะจนเสียชีวิตเช่นเดียวกัน จากนั้นเคนจิก็ได้มาที่งานคอนเสิร์ตของคันนะ และประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเพื่อนตายแล้ว มนุษยชาติไม่ถึงกาลอวสานแล้ว หลังจบงานคอนเสิร์ต เคนจิก็มาที่เพื่อนแลนด์เพื่อที่จะเข้าไปใน bonus stage เคนจิบอกยูคิจิว่าโยชิซึเนะเคยพูดว่าพวกเราทุกคนมีส่วนในการสร้างเพื่อนขึ้นมา แต่ในความเป็นจริงแล้ว เป็นความผิดของเขาเพียงแค่คนเดียว พวกเราเข้าใจผิดกันหมด ฟุกุเบะนั้นไม่ใช่เพื่อน เพราะตอนป.5 เด็กชายที่ชื่อฟุกุเบะต่างหากที่เป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้ว เมื่อเข้ามาในเพื่อนแลนด์แล้ว เคนจิกำลังเห็นเด็กที่ใส่หน้ากากโดนเด็ก2คนรุมทำร้าย เนื่องจากป้าร้านขายของบอกว่า เขาขโมยเข็มกลัดอวกาศไป เด็ก2คนที่ทำร้ายเพื่อนก็คืออิเคงามิและฟุกุเบะ ทว่าความจริงแล้วเพื่อนได้เอาสลากที่ถูกรางวัลไปแลกเข็มกลัดอวกาศมาตอนที่ป้าหลับอยู่ แต่เป็นเคนจิเองต่างหากที่เป็นคนขโมยเข็มกลัดอวกาศไป จนทำให้เพื่อนถูกเข้าใจผิด หลังจากถูกกล่าวหาว่าเป็นขี้ขโมย เพื่อนร่วมชั้นต่างก็ไม่คบเขา ชีวิตของเขาเลวร้ายลงนับตั้งแต่นั้นจนถึงขั้นคิดจะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย เนื่องจากเขาคิดว่าเขาไม่เป็นที่ต้องการ แต่เสียงดนตรีร็อกที่เคนจิเปิดขึ้นในเสียงตามสายก็ดังขึ้น ทำให้เขาหยุดชะงักจากการกระโดด เคนจิในวัยผู้ใหญ่ได้มาปรากฏตัวที่โรงเรียน และกล่าวขอโทษเขาเรื่องที่เคนจิเป็นคนขโมยของ ซึ่งทำให้หลังจากนั้นทุกคนก็เมินเพื่อน และแซวว่าเขาถูกโทษประหารจนตายไปแล้ว เพื่อนก็คือเด็กที่ชอบวิชาวิทยาศาสตร์คัตสึมาตะ หลังจากที่โดนแกล้ง เขาก็ขาดเรียนมาโดยตลอด จนทุกคนคิดว่าเขาตายไปแล้วจริงๆ จากนั้นเคนจิก็บอกให้คัตสึมาตะเดินขึ้นไปหาเคนจิวัยนักเรียนบนดาดฟ้า ทั้งสองได้คุยกัน แล้วก็ตกลงเป็นเพื่อนกัน ในที่สุดความฝันขั้นสูงสุดของคัตสึมาตะก็ได้กลายมาเป็นความจริง อย่างน้อยก็ในโลกเสมือนแห่งนี้ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง 20th Century Boys ภาค 3 โดยหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 6.6 คะแนน และไม่มีคะแนนในเว็บ Rotten Tomatoes นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการสปอยหนังเรื่องหน้า สวัสดีครับ